สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของทักเออไม่ใช่ราศีไหนจะจับเงินล้านเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆนะคะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ ยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะนะคะ ก็อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณสอนด้วยวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานโหราศาสตร์แล้วก็ลายมือโหงวเฮ้งเนาะท่านใดอยากสนใจอยากจะเข้ามาเรียนก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้นะคะ รวมไปจนถึงวิชาที่ฮือฮาปาร์ตี้กันมากมายที่หลายท่านเลยที่ได้เลขต่อไปเด่นๆนะคะ ออกคำนวณออกมาเป็นปฏิทินหวยอย่างนี้ได้นะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ สามารถหาความรู้หรือการวางตัวเลขได้อย่างชัดเจนนะคะ ประมาณนี้เนาะสามารถวางล่วงหน้าได้เป็นปีและสามารถออกให้ในวันนี้ได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนในวิชาดาวนำโชคได้ หรือถ้าท่านใดบอกว่าไม่เอาอะฉันอยากจะเรียนสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งก็คือแบบนี้นะคะทำอย่างไรให้ถูกหวยทุกงวดทำอย่างไรเล่นแล้วไม่ขาดทุนนี่นะคะทำอย่างไรล่ะก็ทำอย่างนี้ไง <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะ ก็ในรอบนี้สิ่งที่อยากจะเตือนมากที่สุดก็คือว่ามันเป็นหวยสัญจรที่มหาสารคามที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้ มากๆนะคะ เพราะจากสถิติเดิมเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนหกสามนะคะ เลขที่ออกมาได้ประทับใจประชาชนทั้งประเทศเลยก็คือเลข เก้า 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 เจ็ด โอ้โห เฮฮากันทั้งประเทศเลยออกมาได้อย่างไรเนาะซึ่งก็เหมือนกับเก้าเก้านี่แหละออกแล้วออกอีกออกแล้วออกอีกออกมาได้อย่างไรนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วรอบนี้มันถูกสัญจรวนวนลูปกลับมามาออกที่มหาสารคามอีกแล้วครับพี่น้อง นะคะ ไม่ทราบว่างวดนี้มันจะออกถ้าออกเก้า เก้า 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 เจ็ดสงสัยมีเฮค่ะมีเฮค่ะนะคะ ก็ปรารถนาอย่าให้ออกอย่างนั้นเลยเนาะประชาชนแย่ๆอยู่เนาะท่านก็มีอันจะกินแย่ๆละนะคะอย่าให้ออกอย่างนั้นเลยประเทศชาติจะได้เจริญ <laughs> นะประมาณนั้นเอ๊ะมันเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> นะจ๊ะอืมนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่อยากจะได้ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์สอบถามเข้ามานะคะ เนื่องจากว่ามันวนเข้ามาจนครึ่งปีละนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าเหลืออีกไม่กี่เล่มจริงๆนะคะท่านใดอยากได้ก็ตอนนี้ลดราคาเหลือ จากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะลดเหลือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะหนึ่งเล่มเนาะ คุณจะได้นะคะประมาณนั้นเนาะ นี่ค่ะนะจ๊ะนะหนึ่งเล่มในราคา หนึ่งพัน บาทลดราคาให้อีกนะคะจากเดิมที่ขายไปก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เหลือ ห้าร้อย นะคะอยากได้ก็ปิ้งกังกันเข้ามาที่หมายเลขนี้เลยเนาะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ดเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ สำหรับเบอร์เก่านะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกและ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะทักทายกันเข้ามาขอดูลูกขอสั่งปฏิทินว่าไปนะคะหรืออยากจะเข้า วี พี นะคะซื้อหินหนึ่งเส้นนะคะ วี พี ซื้อหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นหมายเศรษฐีซึ่งในตัวหมายความพิเศษของมันก็คือมันจะมีตัวเลขขึ้นในขณะที่คุณสวดมนต์และเอาตัวเลขนี้ไปเสี่ยงโชคมันจะมีโชคเกิดขึ้นนะคะแต่ท่านอย่าเอาไปให้เจ้าที่นะให้เทวดาที่ดูแลเราสวดให้หน่อยแล้ววังหลังจะมารู ไม่ <laughs> ได้นะคะนะคุณต้องสวดเองทำเองบุญบุญกุศลเจ้าไม่เคยสร้างแล้วเจ้าจะหาเร่งหาจากที่ไหนเนอะสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆทำบุญเยอะๆศีลทานภาวนาบุญจากการทำบุญทำทานเนี่ยค่ะมันจะทำให้คุณมีโชคนะคะมีหลายๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นป้าแป๊วอันเนี้ย อาจารย์เห็นเป็นประจำเลยแล้วก็มีอีกคนนึงคุณไม่รู้พูดได้ไหมคุณออ <laughs> นะเอาย่อๆแล้วกันออ <laughs> นะคะก็ขยันทำบุญทำทุกวันนะคะแล้วก็ ป้าแป๊วเนี่ยจะทำบุญใหญ่บ่อยนะคะทำบุญใหญ่บ่อยเนาะก็จะมีโชคลาภอยู่เรื่อยๆนะคะประมาณนั้นเนาะ โอเคค่ะนะก็กลับมาในส่วนของตรงนี้เนาะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสาม สามงวดนะคะสามเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดได้สูตรหนึ่งและสูตรสองแต่ถ้าหนึ่งเส้นจะได้สูตรหนึ่งเท่านั้นนะคะสูตรหนึ่งเป็นเลขสามตัวยืนยันฟันธงการันตีว่าเข้าทุกงวดใช้ได้แค่ไหนตลอดที่ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะเรามาดูกันเนาะท่านก็สามารถติดต่อที่อาจารย์ต่ายนี้แล้วกันนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะในส่วนของราศีเมษนะคะราศีเมษอาจารย์ได้คำว่า the world เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีเมษจะมีลักษณะของชีพจรลงเท้ามีโอกาสของการเดินทางไกลจนถึงต่างประเทศได้ไหมได้นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถสูงเนาะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องการงานมีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไหมได้นะคะแต่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมไม่นะคะเพราะอะไรเนาะไพ่ของ Oracle มันเป็นไพ่ของคนเอามีดทิ่มแทงหลังการได้ของคุณมันมีการมีเรื่องของคนอิจฉาริษยาเข้าร่วมด้วยนะคะและหมายมั่นปั้นมือจะหักหลังแทงหลังคุณนั่นเองต้องระมัดระวังให้มากเพราะความเก่งความสวยความหรูของคุณโดดเด่นเหลือเกินจนคนอิจฉานั่นเองค่ะนะจ๊ะนะเลขของอาจารย์ในเรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นระวังคนแทงข้างหลังแล้วกันเนาะเลขที่อาจารย์ให้คือสองสี่ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศี พฤษภนะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Death ได้ไพ่ของคำว่า Death จะทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเก่าเข้ามารบกวนสมองรบกวนจิตใจคุณให้คุณรู้สึกเครียดกังวลใจได้ไหมได้นะคะเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้สมหวังดีเสียทีเดียวระวังเรื่องของมือที่สามนะคะการสูญเสียของรักหรือคนที่เรารักได้ไม่ได้นะคะ อ่า มันพยายามทำบุญให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็คนที่อยากจะเสี่ยงโชคก็ให้กลับไปดูเรื่องของเลขเก่าได้ไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญระวังญาติผู้ใหญ่การเจ็บป่วยครอบครัวได้ไม่ได้ให้ระวังด้วยนะคะแล้วมันไปตรงกันกับไพ่ ของไพ่ออราเคิลเป็นคนนอนป่วยอยู่เนาะก็ระวังเรื่องสุขภาพหรือคนเจ็บป่วยในครอบครัวด้วยเหมือนกันเพราะไพ่มันตรงกันเนาะนะคะโอเคต่อไปค่ะคนราศีมิถุนนะคะได้ไพ่ของคำว่า Chariot เขาบอกว่า The Chariot เขาบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนเก่งเป็นคนเยี่ยมเป็นนักลุยนักต่อสู้เป็นคนไม่ยิ่งหย่อนกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ มีผู้ใหญ่สนับสนุนดีนะคะแต่เรื่องของความรักอาจจะไม่ได้เรื่องนะคะอาจจะเจอคนมีเจ้าของหรือความรักอาจจะไม่คุยกันหรือไปด้วยกันค่อนข้างจะยากได้ไหมก็ได้นะคะนะแล้วก็หรือคุณอาจจะมีเรื่องของการฝังใจอยู่ในใจในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีนักนะคะแต่ไพ่ของ Oracle มันบอกว่าช่วงนี้ของคุณจะมีเรื่องของการคลายล็อกในเรื่องของหัวใจเกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นคุณอาจจะเป็นช่วงของการอาจจะจะเปิดใจเพื่อดูใจคนอื่นได้ไหมก็เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไพ่พฤษภ <laughs> ลืมหกเจ็ดนะคะโอเคหกเจ็ดนะพฤษภนะคะอ่ะมิถุนค่ะนะก็จะมีเรื่องของการปลดล็อกให้กับชีวิตของตัวเองเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงความความคิดความอ่านของตัวเองพฤติกรรมของตัวเองได้ไหมได้เช่นเดียวกันเนาะนะคะ เลขที่อาจารย์ให้คือเจ็ดสี่ค่ะนะจ๊ะ ต่อไปนะคะราศีกรกฎค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Devil นะคะช่วงนี้คุณอาจจะหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของหวยมากเกินไปนะให้ระวังนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะเป็นอาจจะเจอคนมีเจ้าของมาวุ่นวายได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเหนื่อยๆเบื่อๆเพ่งเพ่งเซ็งเซ็ง เกิดขึ้นนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ในเรื่องของการทำงานถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของใต้ดินถือว่าดีนะคะเอ๊ะเรื่อง อ่า อะไรอะ หลบๆ <laughs> ดีฮะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะประมาณนั้นนะคะก็แต่ว่า ให้ระวังเรื่องของสภาวะจิตใจให้มากๆอาจจะทำในสิ่งที่ คิดไม่ถึงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ไพ่ของ Oracle ได้ไพ่ของการได้จับใบแดงหมายความว่าคุณทำการผิดกติกานะคะอาจจะโดนโดนใบแดงนั่นเองดังนั้นให้ระวังความคิดความอ่านของคุณให้มากอาจจะเจอใบแดงเองนะคะนะประมาณนั้นเลขของอาจารย์ที่ให้ก็คือสองห้าค่ะต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Star นะคะช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ของการที่อาจจะไปทำงานเก่ากลับมาทำใหม่ได้ไม่ได้นะคะการ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปได้ไม่ได้มีโอกาสของการที่ มีคนมาขอพึ่งพาอาศัยได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันแต่การพึ่งพาอาศัยไพ่ Oracle มันบอกว่ามันไพ่ตกกระไดนะคะหัวทิ่มก็บ่งบอกว่าบางทีช่วยเขาเอ็นดูเขาเอ็นเราก็จะขาดให้ระมัดระวังด้วยนะคะอาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนขึ้นมาได้ให้ระวังให้มากๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้มากที่สุดนะคะช่วงนี้เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ พิจารณาให้มากเนาะประมาณนี้แล้วก็เรื่องของการงานก็ถือว่าโดดเด่นจะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปได้ไม่ได้เลขที่ให้อาจารย์เลขที่อาจารย์ให้ก็คือสองเก้าค่ะ ต่อไปนะคะราศีกันอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Empress เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นลักษณะของคนที่ มีราศีนี่มีออร่านะคะเป็นที่พึ่งพาคนอื่นทั่วไปได้ไม่ได้มีอำนาจมีวาสนาดีนะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่ถ้าค้าขายขายของที่เกี่ยวกับ แบรนด์ของมีแบรนด์ของออนไลน์ก็ได้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เป็นช่วงของคนมีอำนาจนะคะประมาณนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีความพรั่งพร้อมได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นถ้าถามถึงเรื่องของการงานเขาบอกว่าทำงานที่เกี่ยวกับของของที่หรูๆของแพงๆของที่ดูดีสวยๆของสวยของงามได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจารย์ถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับคนเกิดราศีกันนะคะ โดยเฉพาะเลขสามเนอะอาจารย์ให้เลขสี่สี่ค่ะไพ่ Oracle มันเป็นลักษณะของการเตี้ยอมค่อมเตี้ยอมค่อมระวังคนจะมาเกาะมาพึ่งพาอาศัยคุณมากจนเกินไปจนคุณรู้สึกอึดอัดได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นเนอะโอเคค่ะตอบเลขที่อาจารย์ให้คือสี่สี่นะคะอย่าลืมนะคะราศีกันสี่สี่แล้วก็ราศีมิราศีตุลนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Moon ช่วงนี้คนราศีตุลมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลหลายๆเรื่องนะคะเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดทุกข์ใจได้ไหมได้หรือความไม่เข้าใจกันในระหว่างของครอบครัวความรักที่ไม่ลงตัวได้ไหมได้เรื่องของมือที่สามคอยเสี้ยมคอยสร้างปัญหาให้คุณเกิดขึ้นได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะเปิดใจแล้วลองลองมองคนใหม่ดูเนาะประมาณนั้นหรือถ้าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเอาในเรื่องของการเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสนะคะส่วนไพ่ Oracle มันเป็นไพ่ของคนพ่นไฟโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังมาหาคุณอยู่แล้วให้คุณเปิดใจลองลองยอมรับมันแล้วก็เปิดใจมันแล้วมันคุณจะเจอในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเลขที่อาจารย์ให้คือหกหกค่ะ ต่อไปค่ะราศีพฤศจิกนะคะอาจารย์ได้ไพ่ของเขาว่า Hierophant เขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าชะตาเป็นคนช่างสั่งชอบสอนชอบชี้แนะชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขานะคะประมาณนั้นเนาะมีเรื่องครุ่นคิดเยอะแยะมากมายแก่กองเกิดขึ้นนะคะมีคนมาขอความช่วยเหลือได้ไหมได้นะคะเรื่องของหน้าที่การงานถ้าทำงานเกี่ยวที่ปรึกษาถือว่ายอดเยี่ยมนะคะประมาณนั้นเรื่องของรายได้เงินทองคุณ ให้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานะคะเรื่องของโชคลาภเช่นเดียวกันเนาะนะคะช่วงนี้คนราศีพฤศจิกเนี่ยอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องกังวลนะคะได้ไพ่ของเขาว่าได้ไพ่ของผู้ชายกำลังคิดแล้วก็มีกุญแจล็อกหัวมันเหมือนกับสิ่งที่คุณคิดนะคะมันยังไม่ปลดล็อกนักทีเดียวเนาะนะคะลองคิดและไต่ตองดีๆเนาะประมาณนั้นบางทีอะไรที่ปล่อยวางวางไปก่อนก็ได้แล้วกลับมาคิดใหม่มันก็จะช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันนะคะกับหมายเลขเก้าห้าค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า Judgment นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณ คิดถึงเรื่องเก่าๆได้ไหมได้ได้นะคะสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องเก่าโรคโรคเรื้อรังโรคดั้งเดิมโรคที่รักษาไม่หายได้ไหมก็ได้หรือโรคที่เดิมๆแต่อาการเริ่มดีขึ้นนะแต่มันโรคเรื้อรังโรคที่ต้องเหนื่อยนิดหนึ่งโรคเขาเรียกว่าโรคเวรโรคกรรมก็ได้นะคะประมาณนั้นมันทำบุญมากๆอาจจะบริจาคเลือดทำบุญลงศพปล่อยนกปล่อยปลานะคะประมาณนั้นเนาะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ในตำแหน่งไพ่ออราเคิลมันได้ไพ่ปิดตาหมายความว่าบางครั้งบางคราวคุณอาจจะต้องปิดตาข้างหนึ่งนะคะมองไม่เห็นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นมากๆนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นกำลังดีขึ้นนะไม่ต้องกังวลใจนะคะกับหมายเลขห้าแปดค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะไพ่ของ ราศีมังกรนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Tower เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมังกรมีเรื่องเครียดเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งหรือความคิดเห็นไม่ลงรอยโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินการการปัญหาเรื่องของครอบครัวความไม่เข้าใจกันได้ไม่ได้ให้ระวังให้มากๆการทะเลาะเบาะแว้งให้ระวังทำใจให้ร่มๆให้มากๆนะคะเรื่องของการเงินอาจช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแต่ก็สู้ๆนะคะและจะดีขึ้นเองค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของ Oracle เป็นคนอยู่ในกรงทองนะคะเขาเรียกเหมือนกับว่า ถ้าเป็นปัญหาครอบครัวเนี่ยมันเหมือนเป็นปัญหาที่กลืนไม่ได้คายไม่ออกเหมือนนกในกรงทองอะค่ะทำอะไรไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ลำบากนะแต่มันอึดอัดความเครียดความวิตกกังวลหลายๆอย่างเข้ามาเนอะแทนที่นกจะอยู่คือพูดง่ายๆมันเป็นช่วงของการที่คุณกำลังร้อนรนในเรื่องของการหาอิสรภาพนั่นเองเนาะประมาณนั้นก็ เย็นๆสวดมนต์เข้าไว้เนาะแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นจะมีทางออกทางแก้นั่งสมาธิเยอะเขาบอกสติมาปัญญาเกิดทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นได้เองค่ะนะคะก็ขอให้คุณโชคดีกับหมายเลขยี่สิบสองค่ะ สองสองนะคะต่อไปค่ะราศีกุมได้ไพ่ The River นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีกุมมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลได้ไม่ได้กำลังเหมือนกับเป็นเรื่องช่วงของการที่อยากจะตัดสินใจแต่ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยขาดสิ่งที่คุณคิดกำลังกังวลอยู่เนี่ยมันคือเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของตัวคุณเนาะและเรื่องของความรักอาจจะระวังเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นได้ไหมได้นะคะเรื่องของการเงินช่วงนี้มันเหมือนกับอะไรๆก็ไม่ลงตัวสักทีหนึ่งเนาะก็สู้ๆแล้วกันนะคะไพ่ออราเคิลเป็นไพ่ของความเครียดนั่งกุมขมับ นั่งรอความหวังนั่นเองดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะต้องใช้เวลาอย่างเดียวนะคะประมาณนั้นเนาะกับหมายเลขเจ็ดสองค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีมีนได้ไพ่ของคำว่า strength นะคะเขาบอกว่าเป็นคนเก่งเป็นช่วงของจังหวะเวลาที่คุณกำลังประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไหมได้นะคะแล้วก็เป็นคนมี sixth sense มีลางสังหรณ์แม่นนะคะพยายามพูดจาเพราะๆพูดจาดีๆนะคะแล้วเขาจะเมตตาคุณค่ะกับ ไพ่ออราเคิลอาจารย์ได้เตา การน้ำร้อนเดือดหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณจะทำตรงนี้มันพร้อมที่จะลุยแล้วจะทำและจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะพร้อมทำแล้วนะอย่ารีรออย่าให้โอกาสหรือเวลามันผ่านไปนั่นเองกับหมายเลขเจ็ดสามค่ะนะจ๊ะโอเคอาจารย์พูดมาหมดแล้วนะคะสำหรับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆนะคะให้มีเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาเนาะแต่รอบนี้ไม่เชียร์ให้แรงให้ให้ให้ลงทุนหนักนะคะเพราะว่าน่ากลัวอยู่เพราะว่าเป็นหวยสัญจรเนาะเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในรอบนี้นะคะขอให้สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนให้ร่ำให้รวยมีความสุขมากๆค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจะได้ไม่พลาดการติดตามหรือรับชมในช่องของเราต่อไปนะคะวันนี้คงอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย